ใจปิดเสียงเพลงให้หน่อยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับพี่ต้นจอแป๊บนึงนะ โทษครับเอาละครับจุดโทษครับคนแรกครับเป็นทางด้านคำสั่งเมียครับ จับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมา เอาละครับนำไปก่อนครับคำสั่งเมียครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหลูกนี้ชนคานครับ แม่เน้นไปหน่อยครับเกือบไปครับ เอาละครับคนที่สองครับ คำสั่งเมียครับ เรียบร้อยครับแม่แปรเล่นทางครับ โอ้โหกลางประตูเลยครับ เอาละครับคนสุดท้ายครับลูกนี้ครับเข้าก็ชนะไปเลยครับ เรียบร้อยครับแม่เป็นนั้นว่าครับ ทางด้านคำสั่งเมียครับผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งหมดกลางสนามก่อนครับจับไม้จับมือกันสักครู่ครับ